ครม.คุยเรื่องMent EP พิเศษวันนี้ทีมงานเจ๊ดำมาด้วย3คนเฮ้ย4 คน
อี
4 <laughs> คน
เอาหายไปไหน
ไล่จากซ้ายไปขวาคุณเกมซีเกมนะเป็นตากล้องแล้วก็เป็นตัดต่อด้วยก็ตัดต่อรายการบ้านนี่แหละครม.นี่แหละมาเอามือเอาไม้ติดเสื้อติดอะไรเลยที่ไปถือทำไมอะทำงานมาตั้งเป็นปีแล้วมันเดี๋ยวมันแบ่งกันได้คู่นี้เดี๋ยวมันแบ่งกันได้มันเพื่อนกูรักมึงว่ะอยู่แล้วคู่นี้
แป้งอย่าไปเขินเราเป็นเทพธิดาสนามฟุตซอลอยู่แล้ว
สนามฟุตซอลด้วยนะ
สนามฟุตบอลสนามเล็ก
ถัดมาโปรดิวเซอร์แป้งคนเสื้อเหลืองนะแล้วก็ถัดมาเป็นไทเกอร์ไทเกอร์นี่ก็ตัดเรื่องเล่าเซ้าซี้แล้วก็ฟุตบอลเฟรนและขวาสุดนี่พี่แจ๊บรับมาเพราะหน้าตาดีอย่างเดียวเลยงานก็ยังเฉยๆยังไม่เท่าไหร่
โอ้โห
ได้หล่อได้หล่อเฮ้ยไม่นี่ตัดเดี๋ยวจะตัดรายการใหม่ของเจ๊ดำด้วยแล้วก็เรื่องเล่าเซ้าซี้ก็ตัดด้วยแบ่งไทเกอร์คำถามแรกเอ้ยไม่ใช่คอมเมนต์แรก
นี่เรา in character มาเนี่ย
ฮะ
เรา in character เราเป็นโปรดิวเซอร์
ใช่ นี่ก๊อปโปรดิวเซอร์แป้งอยู่ <laughs> ทำไมผีปอบถึงไม่เลี้ยงไก่ไว้กินเองปิดปากทำไมปากเหม็นเหรอ
ดำ
ตอบเพราะว่าไม่อยากกินไก่เป็นเอง
อ๋อกลัวเห็นขนไก่
ผีปอบเนี่ย เขาเลี้ยงไก่ไว้ ขายไง
อ๋อเขาไม่ได้กิน
ใช่มันเป็นฟาร์ม
เนี่ยเกมมันตอบแล้วแต่งนิทาน
ไม่รู้ นิทานอีศพดีนิทานอีเกมอะไรอะไรตอบมาดีๆเอาเร็วๆคุณแจ๊บว่าไงคุณแจ๊บว่าไงอย่ามันนั่งทำหน้าตาหล่ออย่างเดียว โอเค กูว่าไอ้นี่หนักแล้วตอนนี้ตั้งแต่เปิดเสรีนี่หนักไปกันใหญ่เลยไอ้เกอร์วันหลังอย่าไปขายให้มันเยอะนะ อ้าวตกลงจะได้คำตอบไหม
ต้นทุนของปอบแต่ละปอบไม่เหมือนกันไงบางทีก็มีบางทีก็ต้องไปแบบไปขโมยคนอื่น
อ๋อ อ๋อเออนี่
ไปหลักสถิติ
มันทำไมฟังน่าเชื่อถือขึ้นมายังไงวะแปลกๆ
วิชาการ
คนที่เป็นปอบเนี่ยเขาแบบว่าต้องหมกตัวอยู่ในบ้านไงแต่ไม่ได้ไปทำงานพอกลางคืนเราเห็นอุ้ยบ้านนี้แม่งเลี้ยงไก่อะคนบ้านนอกอ่ะเขาต้องไปแอบขโมยกินไก่
อ่า อ๋อ
อันนั้นกระสือบอกว่าที่ออกกลางคืน
ไม่รู้เหมือนกัน
ปอบก็ออกกลางคืนเอาเปล่า
ปอบก็คือเหมือนกัน
เออปอบก็ออกคือผีที่ไหนออกตอนเที่ยงอ่ะ
อ๋อเพราะไก่อยู่ในโอ่งครับ
ปอบก็เลยอ๋อ
ไปเรื่อยเหมือนกันนะ
มาหนังสมัยก่อนไง
ลงไปในโอ่ง
ผีต้องมาในโอ่ง
อ๋อเป็นไก่อบโอ่ง
อ๋อ
ใช่
เฮ้ยทำไมฟังดูออกเพ้อๆเหมือนกันนะพวกมึงเนี่ย
ก็ขายทั้งสามคนเลยไหม
อัครพงศ์วันก่อนหมอนัดแต่ผมไม่ได้ไปเพราะไม่สบายแต่หมอเขามาโกรธผมอะผมผิดอะไรคืออันนี้เป็นซิงเกิลใหม่ของเกสโนวาไม่สบายซ้อนไม่สบาย
เหรอ
เป็นไง
เหรอ
เออ
งั้นก็อยู่บ้านแล้วแหละไม่ต้องไปไหนหรอก
อ้าว
ตามหลักก็ตามหมอมาที่บ้านดิใช่ป่ะ
เออทำไมเราไม่สั่งแก๊ป
แก๊ปหมอ
แก๊ป
แอป
แก๊ป
หมอ
หมอแอปใหม่
หมอไงก็เวลาเราไปไหนไม่ได้เราก็สั่งแก๊ปกันนี่เราไม่สบายเราก็สั่งแก๊ปเรียกหมอมายากอะไร
ไปใหญ่ไปโตซะแล้ว
เม้นต่อไปนะ
เอาไปเลยโอ้โห
มีคนมาชมว่าดังใหญ่นะเดี๋ยวนี้เราก็งงปนเขินๆจนก็ถามว่าอยากลองศัลยกรรมดูไหมอ้าวสรุปดังที่เขาหมายถึงแปลว่าจมูกเหรอคะ
อ๋อ ดัง
ไม่ต้องตอบแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นสำเนียงเหรอ
ดังไงดังแปลว่าจมูก
ดังไง
คำว่าดังภาษาอีสานแปลว่าจมูก
ภาษาอีสานแปลว่าจมูก
อ๋อเหรออ๋อคุณไทเกอร์ที่คุณเป็นคนมหาสารคามคุณเข้าใจคำนี้ไหม
เออ
เข้าใจ
คุณอุดรใช่ไหมคุณ
โอ้เอาสรุปจะให้เป็นที่ไหนกันแน่เนี่ย
สรุปผิด
ไม่คุณคนที่ไหน
เป็นคนทุกที่เลย
ไม่ใช่เป็นคนจังหวัดอะไรบ้านเกิด
อ๋อเหรอเป็นคนกรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพ
แล้วไม่ได้เกิดเรื่องคนอีสานขึ้น
เออผมเลือกเกิดได้ที่ไหนแล้ว
เอ้าก็ มันเป็นภาษาอีสานใช่ไหมล่ะฉันก็ไม่แน่ใจ
แต่น้องคนกรุงเทพไง
ดัง อ๋อโอเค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 อ๋อดังนี่ภาษาอีสานแปลว่าจมูกเหรอ
เออ เออใช่
โอ้เพิ่งรู้โอเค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 งี้พี่ดังพันกรก็เปลี่ยนเป็นพี่จมูก <laughs> พบกับศิลปินจาก RS Promotion จมูกพันกรเนี่ย เม้นต่อไปผมถามพ่อว่าอาการเมาเป็นยังไงพ่อบอกว่าเห็นหมา2ตัวตรงนั้นไหมคนเมาจะเห็น4ตัวบอกพ่อไงดีครับว่ามันมีหมาอยู่แค่ตัวเดียวไอ้ที่พ่อกูบอกว่าเนี่ย
ไม่ยังดีนะเขาแบบมีหมาตัวเดียวถ้าตรงนั้นไม่มีหมาเลย
อ๋อพ่อออกแนว imagine เหรอ เคยไหมเคย4คนนี้มีประสบการณ์การเมาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคุณแจ๊บมีไหมคุณแจ๊บเคยเมาไหม
โอ้
ผมไม่ดื่ม
ไม่ดื่มเลยอ่ะโอ้ดีมากดี
มันดื่มแต่น้ำท่อมมันเนี่ย
แล้วมึงไม่ห้ามมันอ่ะ
เอาผมเป็นผมเนี่ย
ดื่มด้วยกัน
<laughs> ต้มให้มันกิน
นั่งต้มกันอยู่ข้าง
ก็มีไหมประสบการณ์การเมาที่แบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นเหมือนประมาณนี้ไหม
โอ้โหเยอะแยะ
ยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็ตามนั้นเลย
อ๋อเออว่ะใช่เมื่ออะไรของมึงเนี่ย
ๆอะไรให้จินตนาการเอาดิ
มีไหมประสบการณ์การเมาก็
จินตนาการไงแบบคนเมาเขาจะรู้เรื่องภาษาคนเมาแค่นั้นเลย
อ๋อแบบ อ๋อคือคน
เรารู้เรื่องปะ
รู้เคยคุยกันอยู่
อ๋อเราคุยกันไหน
แต่ ก็คุยกันในไลน์บ้างอะไรบ้างก็ว่าไปแต่ถ้าไม่เมาก็ไม่คุยกันแค่นั้นเอง
ตามนั้นเลย
โอเคโอเคพี่แป้งอ่ะมีไหม
ไม่กินกับแม่ตี
เหรอ
เป็นเด็กดีซะแล้ว
นึกว่าไม่กินเดี๋ยวแม่ขอให้เลิกแล้วขอกินด้วย
แม่ตีไงว่าทำไมไม่แบ่งให้กูบ้าง
ไม่อ๋อพี่แป้งก็ไม่ดื่มเหรอ
ไม่ค่ะไม่แพ้
ไม่ตัวนี้แพ้จริง
อ๋อเหรอ
เคยกินแล้วแบบไม่คุยกับใครเลย แล้วกินแบบแก้วเดียวแบบอึกเดียว
มันมา
ไม่มันต้องฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรา
อึก
ต้องซ้อมต้อง
จะชนะ
ก็เนี่ยฝึกไปเรื่อยๆ
ซ้อม
แล้วเดี๋ยวเราจะชนะ
ฝึกอยู่ 3-4 ทีแล้วสภาพเดียวอึก
<laughs> อ๋อมันแพ้ดื่มไม่ได้แล้วคุณซีเกมมีไหมฮะคุณซีเกม
ใช่ เอางี้เราคุยเรื่องนี้ดีกว่าเมื่อเช้าเราไปไหน
เม้นต่อไปนะฮะ เรื่องเซาซีก็ยกบ่อยนะช่วงหลังนะ
ใช่ ยกบ่อยมากเลย
Too Hard XD ผมไปสัมภาษณ์งานมาเขาถามว่าผ่านงานอะไรมาบ้างผมบอกงานบวชครับมีงานแต่งด้วยเขาก็ด่าผมแล้วก็ไล่กลับเลยแปลกจังเลย
เออ
พอๆกับเอผ่านไปมอบางปี
ที่ผ่านมาเรียกว่าอะไรอ๋อไอ้นี่ต่อเนื่องนะเนี่ยมึงต่อยอดนะเนี่ย
อ๋อคนเดียวกัน
คนเดียวกันป่ะ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ใช่เม้นต่อไปอะไรหายากกว่ากันคะระหว่างหาแฟนกับหาคลิปใน YouTube ดูตอนกินข้าว
คลิปใน YouTube หายาก
ไม่เห็นยากเลยช่องไหนมีวาไรตี้เลยหลากหลายเลยช่องไหนบอกเข้าไป
เทพลีลา
ใช่มีอะไรคอนเทนต์ที่ดี
ดีช่องนั้นดี มีช่องไหนอีกมีช่องไหนอีกบอกเข้าไป
โซโลอิสโซโลอิส
ตู้ทอดหมี
โซโลอิสเฮ้ยตู้ทอนหมีก็ดี
เออ
มัน
มีอะไร
มีอยู่ channel หนึ่ง
เฮ้ย
อยากฟุตบอลนักแข่งกีฬาปะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยก กำลัง
NR Sport Radio
<laughs> ตัวเทพฟุตบอล อันนี้เฉียบ
พวกมึงสี่คนหางานใหม่ซะ นะไม่ถึงช่องกูสักทีเม้นต่อไปเพื่อนทำธุรกิจเราก็อยากจะอุดหนุนนะแต่ทำยังไงดีมันขายโลงศพ
ก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรอะเนาะ
ก็ล่วงหน้าไว้ก่อนสั่งมันไว้ก่อนเผื่ออีกสัก40-50 ปีเราตายก็จะได้ใช้งาน
อ๋อ pre-order
pre-order ใช่ใช่ใช่
ตันไซส์มันไม่ได้แล้วอะ
เออว่ะ
โอ้กิน
จะขยายตัว
เยอะซะอีก
แป๊บนึงนะว่ามันไม่น่าห่วงเรื่องไซส์เรื่องอะไรนะไม่น่าห่วงว่าจะไปอุดหนุนมันทำไมก่อนก็ช่วย support มันทั้งอื่นแบบแชร์ Facebook มันไงแชร์เพจมันว่าใครสนใจตายก็สั่งลงที่นี่ได้
อ๋อ
สนใจตายเลย
เราอุดหนุนด้วยการแย่งคนอื่นแทน
ช่วยเขาอย่างนี้ไปก่อน
หายใจไม่ออกบอกเรา
มิสเตอร์ฟร็อกซี่มีคนทักว่าผมหน้าเด็กมากเลยเหมือนคนอายุ 27 28 เองทำไงดีฮะผมอายุ 20 เองตอนนี้
โอ้โหหน้าเด็ก
อยากถามคนถามเมื่อกี้มากเลยรู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้สึกไงก็ฉันก็อายุ 26 มานานสักพักใหญ่ๆแล้วฉันก็อยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ26 ไปเรื่อย
อายไหม
ไม่อายนะเฉยๆ
แต่ตอนอายุจริงเจนี่เท่าไหร่
เดี๋ยวนะชาคริสผมทำลายบัตรเครดิตทิ้งทั้งหมดแล้วทำไมหนี้ผมยังอยู่เลยครับเจ๊
เออว่ะเขาบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดว่าเราจัดการไม่ได้เราอย่ามีบัตรเครดิต
อ๋อ
แบบถ้าเราคุมอะไรไม่อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำลายทิ้ง
อ๋อทางที่ดีนะจะให้หนี้หายต้องไปทำลายที่แบงค์เลย
อ๋อ
ต้องทั้งธนาคารต้องไปทั้งระบบเลย
เขาเรียกว่าตัดลงที่ต้นไฟ
ตัดไฟ
ตัดไฟต้นลม นั่นแหละ อะไรครับคุณติ๊กไทเกอร์มีอะไรฮะโทรศัพท์มา
อ๋อมีโทรศัพท์มา
อ๋อมีโทรศัพท์มา
สงสัยจะเป็น call center
โอ้โดนทุกวันเลยช่วงนี้
ทุกเช้าปฐมพงษ์ใส่เสื้อแมนยูไปเติมน้ำมันเด็กปั๊มทักว่าหน้าโอเคแต่หลังอ่อนนะครับ <laughs> อันนี้หมายถึงยางรถหรือเปล่าครับหรือว่าอะไรหน้าโอเคแต่หลังอ่อน
โอ้โหอ่อนเลย อ่อนเลยท้อ
โอ้ยสุด
ที่หลังอ่อนนี่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะเรามีแฮร์รี่มากวาย
ฮาร์รี่มาไกวร์
หลังเลยอ่อนเนี่ย
โอ้เราไม่แต่เราไม่ต้องกลัวนะเพราะซีซั่นหน้าก็น่าจะอ่อนด้วย
หนักเลยล่ะ ไม่ได้แตกต่างเลยอ่ะก็นี่ทีมงานเราพี่เกมนี่เชียร์ทีมอะไร
บาซ่า
บาร์ซ่าโปรดิวเซอร์แป้งนี่เพิ่งหัดดูบอลช่วงหลังเพราะว่าต้องทำงานพี่ไท
เพิ่งหัดอยู่หลายเดือนแล้วนะ
<laughs> บอกมันสิบอกมัน
เป็นปีแล้ว
พี่ไทเกอร์เชียร์ทีมอะไร
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้ว มีทีมเดียวในดวงใจเลย
นั่นก็คือ
เบรนท์ฟอร์ด
ตอบฉีกๆเนี้ยแฟนแมนยูทั้งนั้นแหละไม่ต้องห่วง คุณแจ๊บคุณเชียร์ทีมอะไร
ลิเวอร์พูลครับอ้าวไปนั่งไกล้ไป
โอ
ยิ้มเหนือๆทำไม
<laughs> ตอบแบบยิ้มนุกอะลิเวอร์พูล อันนี้ก็คือทีมงานของเจ๊ดำทั้งหมดมีอยู่4คนจี้มีคนนึงเป็นแอดมินชื่อพี่ซ็อกเกอร์คนนั้นก็แอดมินตลอด24ชั่วโมง
นั่งอยู่นั่งอยู่
พี่ซ็อกเกอร์
อ๋อ
เดี๋ยวใส่พี่ซอกไป
คุณพี่ซ็อก
ใครที่ติดตามเพจเจ๊ดำเอ๊ะทำไมอัปเดตข่าวอัปเดตนู่นนั่นก็ไอตัวนี้แหละเป็นคนคอยอัปเดตนะแล้วก็นี่แหละนี่คือทีมงานทั้งหมดของเจ๊ดำก็แล้วกันก็ฝากไว้ด้วยนะกับรายการของเรารายการอะไร
ครม
คนเรื่องมากแฮ่
อันนี้พูดถึงรายการเหรอ
อ๋อบอกเจ้าของช่อง
ใกล้แล้วกูว่าใกล้แล้วแต่ใกล้ได้หางานใหม่แล้วครม.คุยเรื่องMent
ฝากเสื้อเจ๊ดำด้วยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกวันนี้มี
สี่แบบสี่ลาย
นี่
อย่าบอกนะ
390 บาท
นี่ต้องงี้
เจ๊แจกทั้งหมด10 ตัววันนี้
แจกใคร กูทำมาขายกูไม่ได้ทำมาแจกกูไม่ได้เปิดมูลนิธิไอ้แจ๊บ
ไม่มีตัวจริงเหรอ
มีตัวจริงมีอยู่ไหนวะ
มาโชว์ดิ
นี่มัน
ไม่เป็นไรมึงก็มีรูปดีก็ตัดวาง CG ไปสิ
โอ้เรามีตัวจริงแล้วจ้ะโอ้โห
เอาเหรอ
ขี้เกียจตัดมึงทุ่มเทมากนะ
โอ้โห
ตีแบนทั้งสปอร์ตเลย
เฮ้ย
นี่
แล้ว นี่
นี่
เป็นไง
มีสองสี
แป๊บนึงนะถ้าโชว์เงี้ยมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะดูรู้เรื่องแกเอามาสิ
ไอ้นี่เนี่ยตรงนี้มีน้ำเปียกอยู่
ไอ้แจ๊บอีกด้านหนึ่งไอ้เวน
โอ้ย
ซับน้ำดีรุ่นเนี้ย นี่เสื้อหันมานี่ The Bake มีเจ๊ดำ Official 2ลายแล้วก็มี The Bake แล้วก็อีกลายนึงพี่แจ๊บแกออกมา เฮ้ดี
เยี่ยม
จะดีอยู่แล้วตะกี้ประสาทโยนเข้าเสื้อจะดีอยู่แล้วแจ๊บนี่4ลายตามนี้ใครสนใจก็ add ไลน์ไปที่ @jdumofficial นะจ๊ะมี The Bake มี Jdumofficial แล้วก็ไปซะไปนะตามนี้นะโอเคกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยกับครม.คุยเรื่องMentส่วนวันนี้
ไปเว้ยไปเว้ย ไป
ไป
ไปดิ
ทีมเดียวกันจริงเหรอ
สามัคคีจริง